นี่ก็สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดต การหมักน้ำหมักปลากัดนะครับ หมักเอาไว้ประมาณ 3 วันครับถึง 7 วัน ยังเข้มนะครับ นี้ผมเป่าออกมานะครับเดี๋ยวมาติดตามดูกัน
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
ก็สวัสดีครับมาพบกับช่องปลากัดบ้านๆนะครับ ตอนแรกนะครับ EP ที่แล้วได้ ทำการหมัก ใบหูกวางไว้ครับ คราวนี้ก็ได้ผล จากการหมักนะครับสีเข้มมากครับ คราวนี้ก็ได้แบ่ง คัด ใบออกมาครับ เพื่อเอาไปเททิ้งไม่ได้ใช้งานแล้ว อันนี้ต่อไปเรามาดูการ เพื่อกรองน้ำครับ เศษเยอะมากเลยครับ เต็มเลย เอามากรองอีกรอบหนึ่ง ต่อไปเรามากรองกันนะ ใช้มือเดียว ลำบากหน่อย นี่ครับ กรองเพื่อเศษตะกอนออกมา ล้น ชื่อ กรองต้องทั้งหมด2รอบครับ โดยการกรองครับเราจะกรอง2รอบนะครับ เพื่อกำจัด เศษตะไคร่น้ำ หรือว่าเศษใบหูกวาง ให้หมดเลย หกเต็มเลย กรองอีกรอบหนึ่ง เศษเยอะมาก ไปก็มาถังต่อไป นี่ครับแค่นี้เราก็สามารถเอาไปให้ปลากัดได้แล้วครับขอบคุณครับ
Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.